เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map A One Piece Game ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสรุปอัปเดตใหม่นะครับอัปเดตเล็กๆนะครับจะมีอะไรเข้ามาบ้างผมจะสรุปให้ฟังในคลิปนี้พร้อมกับมาแจกโค้ดใหม่ด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนต้องการเติม Robux ราคาโคตรแจ่มมาทางนี้เลย Smoke Bug ร้านบริการรับเติม Robux สูงสุดถึง rate สิบ บริการ gift item ทุก map และฟาร์มเวลราคาถูกแถมยังมีจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันและกล่องสุ่มไก่ตันอีกด้วยอุดหนุนลิงก์ด้านล่างเลยนะจ๊ะ โค้ดใหม่นะครับก็ให้เข้ามาตรงนี้นะครับใส่ตามผมเลยนะเดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ด้านล่างให้ด้วยนะฮะจะได้ copy กันไปใส่แบบง่ายๆนะเราจะได้คูณสอง gem เป็นเวลาเก้าร้อยวินะครับกี่นาทีไม่รู้นะครับแต่ว่าใครที่จะฟาร์ม gem นะครับก็เอาโค้ดนี้ไปใส่ด้วยนะและสำหรับอัปเดตใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในรอบนี้นะครับก็คืออัปเดตกัปตันคิดนั่นเองนะครับก็จะมีบอสใหม่นะครับก็คือบอสกัปตันคิดนั่นแหละจะอยู่ที่เกาะโอนิกาชิมะนะฮะก็จะอยู่ที่โลกสองนะจะ drop เป็นผล magnet คือผลแม่เหล็กนะครับรู้สึกว่าผลแม่เหล็กนะครับเท่าที่ทราบมานะจะไม่สามารถสุ่มได้นะครับเพราะว่าในนี้เนี่ยไม่มีรูปร่างผลให้สุ่มนะครับน่าจะสุ่มไม่ได้นะครับถ้าใครสุ่มได้นะครับก็คอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะครับสามารถหา drop ได้จากกัปตันคิดนะครับก็เป็นบอสที่อยู่เกาะใหม่นั่นแหละนะครับ rate drop น่าจะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะ drop เป็นของแต่งสองชิ้นด้วยนะครับจะเป็น Kid Hair and Goggle นะครับก็คืออ่าทรงผมกัปตันคิดแล้วก็แว่นของกัปตันคิดนั่นแหละนะครับแล้วก็จะมีอ่าผ้าคลุมด้วยนะครับ Kid Cap นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นรูปไปให้ดูแล้วกันนะครับเรื่อง rate drop เนี่ยก็ไม่มีบอกนะครับคงจะ หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะไม่แน่ก็อาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้นะครับเพราะว่าโคตรเท่เลยนะครับผมจะพาไปดูเกาะใหม่ด้วยนะครับว่าเกาะใหม่เนี่ยรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับเข้ามาถึงโลกสองแล้วนะครับวิธีการไปเกาะใหม่ง่ายที่สุดนะครับให้พิมพ์ไปว่า Island Tracker นะครับเราจะได้มาเป็นเข็มทิศนั่นเองใครที่ยังไม่ซื้อนะครับก็ซื้อเถอะนะครับซื้อได้แล้วนะนี่ครับจะเป็นเกาะโอดิกาชิมะนะฮะก็ชี้ไปทางด้านนู้นนะครับหู คุณผู้ชมอันนี้คือผมใกล้จะถึงเกาะใหม่แล้วนะฮะคือด้านหลังผมเนี่ยก็จะเป็นเกาะวาโนะนั่นแหละนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือเกาะใหม่นะครับว้าวโอเคครับมาด้านหน้าของเกาะนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะโอ้โหทำไมเกาะมันมืดจังวะเนี่ยเกาะมืดจัดมาด้านหน้าของเกาะนะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุด set spawn นะฮะก็สามารถ set spawn ได้ตรงนี้เลยนะครับผมโอเคผมจะ set spawn ไปเลยละกัน set spawn ไปแล้วนะครับโอ้โหเกาะใหญ่อยู่นะตัวรับ quest ก็น่าจะอยู่ตรงนี้นะเป็น quest dummy สามสิบนะครับโอ้โหเงินก็ใช้ได้นะฮะเนี่ยเงินถือว่าโอเคเลยนะเออถือว่าใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะรับ quest ไปแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวขอผมหาบอสก่อนแล้วกันนะครับกัปตันคิดอะเนาะบอสอยู่ไหนไม่รู้วะเนี่ยอุ้ยมีสอง quest คุณผู้ชมไม่ได้มี quest เดียวนะฮะมีถึงสอง quest ด้วยกันนะครับเกาะตรงนี้โอเคอันนี้เป็น quest dummy ที่สามสิบเอ็ดนะครับก็น่าจะให้เงินเยอะกว่าอันเมื่อกี้หรือเปล่าอ๋อให้ไม่เยอะกว่านะครับเพราะว่า quest ตรง dummy สามสิบนะครับมันเป็น quest ฆ่าบอสด้วยเนาะมันก็เลยให้เงินเยอะกว่าเกาะมืดมากคุณผู้ชม เกาะโคตรมืดเลยกัปตันคิดน่าจะอยู่ตรงนี้นี่แหละนะ คิดว่านะครับ โอเคครับตอนนี้กัปตันคิดก็เกิดแล้วนะฮะนี่เลยครับกัปตันคิดจะยืนอยู่ตรงนี้นะจุดตีฟรีกัปตันคิดก็คือขึ้นมาตีบนนี้นะผู้ชมครับผมเจอแล้วนี่ขึ้นมาตีบนนี้นะสามารถฟาร์มได้แบบสบายๆเลยนะฮะนี่ easy easy กับการฟาร์มนะฮะก็ดีครับดีดีมันให้เงินเยอะที่สุดแล้วนะตอนนี้นะครับก็โอเคครับสำหรับอัปเดตนี้นะฮะก็จะมีแค่นี้แหละแต่ว่าขอ spoil เลยแล้วกันนะครับอัปเดตหน้าเกียร์ห้ามานะครับก็บอกไว้ก่อนนะครับก็โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกันกดไลค์ด้วยถ้าชอบมากๆก็ฝากกันกด Subscribe ด้วยก็จะขอบคุณมากๆไปละจู้บ๊ายบายไปเลยครับ